านสมจัน ซาวด์ อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม สวัสดีตอนเช้าๆ มาหาช่วงสายๆ เนาะนะครับ วันนี้วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับ มื้อนี้ร้านสมจัน ซาวด์เปิดให้บริการคือเก่านะครับ นี่ มื้อนี้เสาร์วันพฤหัสนะครับ เปิดร้านบริการคือเก่านะครับ รับซื้อรับแลกรับเทิร์นสินค้าเครื่องเสียงมือสองครับ มือหนึ่งมือสองนะครับ เบื่ออันเก่าแล้วเอาของใหม่ไปใช้งานนะครับ มื้อนี้เปิดร้านฮอด 2 ทุ่มคือเก่าครับพี่น้องครับนะ พบกับสินค้ามือหนึ่งมือสองเนาะนะครับ อ่ะ มาเบิ่งสินค้ามาใหม่กันนะครับ เพราะว่า 2-3 วันมานี่ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ มีแต่ซอยคลิปเอาคลิปสั้นๆ ลงนะครับ ไม่ได้ถ่ายคลิปยาว บ่ได้คุยกับพ่อแม่พี่น้อง FC เลยนะครับ เมื่อวานนี้ อาการนี่บ่ค่อยสู้ดีปานใดครับ สภาพร่างกายมันเป็นบ่ปกติ <laughs> เมื่อวานนี้นะครับ ก็เลยไม่ได้ลงคลิปเนาะ เมื่อวานก็เปิดร้านก็ไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่นะครับ ของก็รุงรังเกะกะนะครับ บ่ได้จัดระเบียบเลยนะครับ เมื่อวานก็พักไป 1 วันนะครับ อ่ะ มื้อนี้เปิดร้าน 100% คือเก่านะครับ อ่ะ สินค้าตู้ลำโพงมือหนึ่งนะครับ มาแล้ว ตู้หน้าขาว Amazing Amazon Amazing นะครับ อันนี้เป็นงานของค่ายจารย์อีทนะครับ เป็นปากธรรมดานะครับ มาเข้าเรียบร้อยแล้ว 1 โหลนะครับ อย่างสวยๆ งามๆ เลย ติดโลโก้หัวก็แล้วนะครับ ใส่โลโก้พีโปซาวด์เพิ่งเสร็จนะครับ โลโก้สีเหลืองๆ สีทองๆ แบบนี้ต้องพีโปซาวด์เท่านั้นนะครับ เจ้าของเดียวกันกับสมจัน ซาวด์นะครับ ตัวนี้เป็นปากธรรมดานะครับ นี่เป็นปากธรรมดานะครับ ไม้อัดแท้ 15 มิล ขอบเหล็กเต็มใบ ซื้อ 4 ใบ ได้ชุดแขวนฟรี 1 ชุดนะครับ นี่ขอบเหล็กเต็มใบนะครับ เป็นตู้เสียงกลาง2คูณ2 นี่เป็นตู้เสียงกลาง2คูณ2นะครับ แหลมจรวด 2 ดอก ดอก 12 นิ้ว 2 ดอกนะครับ อันนี้ตู้เปล่าใบละ 2,900 บาท ไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ 2,900 บาท ไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ ถ้าพร้อมดอกก็เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 6,500 นะครับ เริ่มต้นนะครับ เริ่มต้น 6,500 อยากได้สเปคไหนก็ อยากได้โครงหล่อโครงปั๊มก็โทรมาพูดคุยกันได้นะครับ ใบละ 2,900 บาทเท่านั้นนะครับ มีเข้ามาแล้ว 12 ใบนะครับ หรือว่า 1 โหลเท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นปากธรรมดานะครับ อันนี้ก็ว่างองศาเฉียงเข้าหากันนะครับ เพราะว่ามุมกระจายควบคุมพื้นที่ได้ดีเนาะ มุมกระจายของเสียงนะครับ แล้วก็ควบคุมพื้นที่นะครับ บ่ให้ยิงหน้าตรงอย่างเดียวครับ เพื่อยิงเสียงนะครับ ให้ครอบคลุมพื้นที่ให้ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ กับหน้าตะแกรงขาวๆ สวยๆ มวยๆ นี่ อย่างนี้แจ๋วเลยนะครับ ใบละ 2,900 บาทเท่านั้นนะครับ อ่ะ ตู้ BV 15 นิ้วก็ยังมีนะครับ ใบละ 1,950 บาทนะครับ นี่มีสต็อกพร้อมจัดจำหน่ายนะครับ ไม้อัดแท้ 20 มิลนะครับ สีระเบิดการ CNC ของค่ายอาจารย์อีทแหละนะครับ แต่ว่ามาใส่โลโก้พีโปรซาวด์นะครับ ฮอนตัวนี้เอา 2,500 ตัวนี้พร้อมดังนะครับ แต่ว่าข้างหลังนี่มี 3 ไดนะครับ พร้อมดังมี 3 ได 2,500 บาทไม่รวมส่งนะครับ นี่ตู้อันนี้มีแต่พี่น้องทักมาถาม เอาตู้พร้อมดอกพร้อมดังนี่ใบละ 1,700 นะครับนี่ตู้ 18 นิ้วนะครับ ตู้ซับดอกเดิมนะครับ ไม่เคยซ่อมดอกใบละ 1,790 บาท อันนี้ดอกละ 1,590 บาทนะครับ ใบละนะครับ ตู้ 18 นิ้วพร้อมดอก ถูกๆใบละพันกว่าบาท ใบละ 1,700กับใบละ 1,500ครับพี่น้องครับ <coughs> ตู้เสียงกลาง 12 นิ้ว มือ 2 ฮอนโหลดนะครับ ตัวนี้เป็นปากโหลดเป็นปากไม้นะครับ ใบละ 1,300 บาทนะครับ มีเข้ามา 4 ใบนะครับมีเข้ามา 4 ใบนะครับ ชุดแขวน 2 ชุดนะครับนี่รับเองได้นะครับ ใบละ 1,300 บาทเท่านั้น ไม้อัดแท้ 15 มิลนะครับนี่ด้านข้างนี่เป็นเหล็กนะครับ ชุดแขวนกับมี่นะครับผม ชุดแขวนแขวน 4 จุดนะครับ ไมโครเทค MT 800 นี่มาใหม่ก็ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะแกะแล้วก็ถ่ายรีวิวให้ดู อันนี้เดี๋ยวรอเช็คก่อนนะครับ เพราะว่าลูกค้ามาดูเมื่อวานนี่มันเป็นแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ น่าจะฐานอ่อนหรือว่ายังไงนี่นะครับ เป็นล้อลากของซาวมิลานนะครับ ฮอนนะครับอ๋อขออภัยฮอนพระอาจารย์ไอ้พระครูที่ท่านสั่งไว้นะครับ นี่มาถึงแล้วนะครับนี่มาถึงแล้วนะครับ เป็น4คูณ1นะครับมาถึงแล้วนะครับ มารับได้เลย ถ้าพระครูท่านยังดูคลิปนี้อยู่นะครับ มารับได้เลยนะครับผม แล้วก็ power amp power amp มือ 2 ก็มีเข้ามานะครับ อันนี้ 6,900 นะครับ ไม่รวมส่ง อันนี้ 4,900 ก็ไม่รวมส่ง อันนี้ 7,500 รวมส่งไปเลยนะครับ ใช้งานปกติสภาพเดิมดังสวยใช้งานปกตินะครับนี่โปร 2,500 15 นิ้วข้างละ 2 ดอกสบายเลยนะครับ นี่มีคอร์สแยกเสียงในตัวนะครับ 4,450 บาท หรือว่าอยากได้ของใหม่นะครับทาดาโปร 8 นะครับ 9,900 บาทนะครับ สินค้าใหม่มือหนึ่งประกัน 1 ปีนะครับ หรือว่าไมโครเทคก็มีนะครับพาดนก็มานะครับเอา4 channel นี่เลือกเอาเลยนะครับ นี่ Power Amp i 2000B P Pro Sound นะครับนี่18 นิ้ว 21 นิ้วข้างละ3นี่สบายเลยนะครับ ออกแน่นๆ เต็มๆ ตึบๆ เลยนะครับ หรือว่าจะเป็นตัวเล็กลงมาตัวนี้ 9,900นะครับ ฟรีประกันถึงปีคือกันนะครับผม แต่ก็ตัวนี้นี่จากปกตินะครับ 11,900 บาทนะครับ จัดไปเลยเดือนกุมภาพันธ์นะครับ เดือนแห่งความรักเนาะ จัดไป 1,900 บาท ลดทันที 1,000 บาทนะครับผม รวมส่งให้นะครับ มีปลายทางบวกเพิ่มนะครับ 18 นิ้ว channel ละ 2 ดอกเล่นได้นะครับ น้ำหนักก็อยู่ประมาณ 30 กิโลนี่แหละนะครับมันประมาณ 30 กิโลกรัมนี่แหละนะครับคาปลา24 ลูกนี่ไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องอะไรสำรองเรามีให้ทุกชิ้น นี่สำรองนะครับ นี่สำรอง นี่ก็สำรองนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ มีอะไรเปลี่ยนให้ทุกชิ้น นี่ อันนี้ 1,900 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็ฮอนมีเนียมปากจักนิ้ว21 นิ้วบ่ นี่มีเนียมนะครับผม น่าจะ 20 นิ้วนี่แหละนะครับ ตัวนี้ 5,900 นะครับ โครงเหล็กไม่รวมส่งนะครับผม ประมาณนี้นะครับ สนจิตสนใจสั่งซื้อได้ หรือว่าอยากขายเครื่องเสียงก็ติดต่อมาได้เด้อพี่น้องครับผม รับซื้อรับแลกรับเทิร์นคือเก่านะครับ เบื่ออันเก่าแล้วเอาของใหม่ไปใช้งานนะครับ B1000 ก็ใบละ 1,400 นะครับ มีสี่ใบนะครับ เหมาหมดลดได้นะครับ เป็นตะแกรงเหล็กนะครับ นี่ตะแกรงเหล็กแล้วก็ขอบเหล็กเต็มใบนะครับ อันนี้ตู้น่าจะเสียงกลางแหละ มีสองใบ ใบละ 2,000 บาทนะครับ ไม่รวมส่งนะครับ พร้อมดัง พร้อมใช้งานนะครับ เป็นดอก 15 นิ้วนะครับ พร้อมดังเลยใบละ 2,000 บาท อันนี้ก็ตู้เปล่าใบละ 1,600 บาทนะครับ รับเองไม่รวมค่าส่งนะครับ ไม่มีปลายทางนะครับ เป็นหยังคือบ่เฮ็ดปลายทางนะครับ นี่ นี่เห็นไหมครับ <laughs> ค่าส่งไปกลับ 1,500 1,600 นี่นะครับ นี่อยากได้ปลายทางก็ทำให้นะครับ ให้โอนก็ไม่โอนนะครับ นี่ก็เลยเข็ดมาตั้งแต่นั้นแหละนะครับ ถ้าอยากได้ปลายทางก็ได้ครับ แต่มัดจำก่อนส่ง ที่เหลือจ่ายเก็บปลายทางก็ได้นะครับ เพราะว่ามันค่าส่งนี่มันบ่แม่นเอาใบไม้ไปจ่ายเพิ่นนะครับ เอาเงินเด้ครับผมนะครับ อันนี้ไปกลับก็ 1,500 นี่ผมจำไว้ตลอดนะครับ ก็เลยบ่อยากเฮ็ดนะครับผม แต่ชิ้นเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็พอคุยกันได้ก็คุยกันได้นะครับ ก็ส่งให้ได้นะครับ แต่แบบนี้โอ้ มันแย่มากนะครับ สั่งของแล้วติตรงนั้นตรงนี้ สุดท้ายก็ไม่รับของ ขาดความรับผิดชอบมากนะครับ อ่ะ วันนี้เปิดร้าน 100% นะครับ สนจิตสนใจเครื่องเสียงมือหนึ่งมือสอง สอบถามได้นะครับ ไอ้ตัวนี้ 1,450 บาท ตัวนี้ซาวมิลานนะครับ เสียงดีสวย มีกระเป๋าพร้อมนะครับ 2,250 บาทนะครับ นี่ ตัวนี้นี่เสียงดีนะครับ จูนคลื่นได้พร้อมนะครับ ซาวมิลานมีกระเป๋านะครับ อันนี้ลิ้นชักใส่ไมค์ 950 บาทนะครับ ของคอมแพคนะครับ 950 บาท ของใหม่มือหนึ่งนะครับตัวนี้ แต่ตัวนี้เป็นมือสองนะครับ ADCD หัวเงินนะครับ สามารถเปลี่ยนเป็นเบต้า 58A ได้นะครับ เปลี่ยนหัวได้แถมให้นำเลยนะครับ ตัวนี้ 4,500 นะครับ รวมส่ง แล้วก็อันโต้นะครับ ZMX 122 FX นะครับ เอฟเฟกต์หวานเจี๊ยบนะครับ เป็นของเขาอยู่แล้วนะครับ นี่ เป็นของ Alesis นะครับ นี่ เอฟเฟกต์ม่วนนะครับผม อันนี้ 2,200 บาทนะครับ รวมส่งให้นะครับ อ่ะ ประมาณนี้แหละ อยากได้สินค้าเครื่องเสียงตัวไหนติดต่อมาได้นะครับ เบอร์โทรก็หน้าจอเลยนะครับ หรือว่าแอด ID ไลน์ฝั่งซ้ายมือของท่านมาได้เลยนะครับ สแกนบาร์โค้ดก็จะขึ้นเพิ่มเพื่อนนะครับ อ่ะ สนจิตสนใจสั่งซื้อได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แหละนะครับผม ขออนุญาตไปทำงานต่อก่อนนะครับ